ทำเอาจุ๋ย วรัทยาลุ้นหนักหลังเต๋อ ฉันทวิชช์และใหม่ ดาวิกามาเล่นกับน้องพีร์เจที่บ้าน ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจพี่ๆ แฟนๆ ในวงการและนอกวงการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องพีร์เจลูกชายสุดที่รักของดีเจพุฒและจุ๋ย วรัทยา บอกได้เลยค่ะว่าหนุ่มน้อยเนี่ยใครเห็นก็ต้องตกหลุมรัก ยิ่งโตยิ่งหล่ออารมณ์ดีแบบสุดๆไปเลย ล่าสุดสาวใหม่ดาวิกาและเต๋อ ฉันทวิชช์นั้นก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่โดนตกไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ หลังจากได้มีโอกาสไปหาน้องพีร์เจซึ่งงานเนี้ยได้เจอความน่ารักของหนุ่มน้อยเข้าไปแบบเต็มๆ ซึ่งก็ทำเอานางเอกสาวเนี่ยถึงกับใจละลายเลยล่ะค่ะ พร้อมทั้งปล่อยภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักกับหนุ่มน้อยผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า คนนี้หล่อที่สุดแล้วครับ ดีใจมากใส่เสื้อของน้าใหม่ได้แล้วด้วย ตอนแรก 50-50 ว่าจะมีลูกดีไหม แต่เจอลูกพี่สาวลูกเพื่อน แต่ละคนน่ารักขนาดนี้หรือว่ายังไงดีเรา ส่วนทางด้านแม่จุ๋ย วรัทยานั้นก็บอกว่า วัยน้องตอนนี้คนไม่คุ้นหน้าต้องใช้เวลาแล้วครับ พ่อกับแม่เนี่ยลุ้นกันว่าจะยอมเล่นด้วยไหม ร้องไหมก่อน แต่สุดท้ายนะเต๋อน้าใหม่ก็อุ้มผมได้ครับ ดูงานแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ฮ่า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 แวะมาบ่อยๆนะคลึกคลื้น ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาทั้งเพื่อนและก็แฟนคลับเนี่ยต่างก็เชียร์กันยกใหญ่เลยละค่ะ ว่าให้ทั้งคู่นั้นน่ะรีบแต่งงานไวๆ และก็รีบมีเบบีกันได้แล้ว เดี๋ยวมีไม่ทันเพื่อนๆนะคะ สาวใหม่หนุ่มเต๋อ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ